เออ
เดินทุกวัดเขาจะบอกตัวเอง
ครับ เออของนี้ก็เลยของเขาก็เลยกิน
ตกทั้งวัน เยอะแยะเนาะ นี่มีเทมันได้เยอะไม่งั้นโอ้โห ทะลุอย่าง มันไปถึงวัดเลย ยัง โอ้ แถวหน้าวัดมันเดินโอ้โห มีแต่เดินในที่โคน เดินในทุ่งนาไว้ ไม่ไม่ทะลุ เออเราไปนั่นมันอยากใส่รองเท้าบูทสองร้อยเจ็ดสิบ อยู่รอบนี้ ไม่เกี่ยว ไม่ก็เออ เยอะแล้วนะ เยอะก็ยัง เออ สัพพโลกวินิมุตตสัพพสันตาปวัติตสัพพเวรมติกันตนิพุตตจะตุวังภวตุปิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลัง เมื่อคืนไม่ได้มีหนักก็มีแต่แต่แต่อย่างนี้นะ ไม่ใช่
สองวัน
อืมสองวันติดแล้ว
ติดเจอเจอ เจ้า